สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหนังสือเปลี่ยนชีวิตเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดีย การเก็บเงินและแก้หนี้แบบง่ายๆ ที่ผมได้อ่านในหนังสือมานะครับ สมมติว่าเรามีเงินหนึ่งร้อยบาท จ่ายให้ตัวเองสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทค่าใช้จ่ายยี่สิบบาทเอาไว้จ่ายหนี้ สมมุติว่า หนี้เกินยี่สิบบาทใช่ไหมครับ อันดับแรกให้หยุดสร้างหนี้เพิ่ม อันดับที่สองทำรายรับรายจ่ายไปข้างหน้าประมาณหกเดือนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าติดลบไหม แต่ถ้าว่าติดลบปุ๊บ ให้เจรจาหนี้ทันทีนะครับ เพื่อจะได้ลดหย่อนดอกเบี้ย หรือว่าขอจ่ายขั้นต่ำเขาไปก่อน อันดับสี่นะครับ ก็หาอาชีพเสริม การหาอาชีพเสริมเนี่ยเป็น มันมันก็ยากอยู่นะครับ คือต้องใช้ความอดทนแล้วก็พยายาม ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ คือต้องยอมอดยอมอะไรหน่อย ประมาณห้าสิบบาท แล้วเอาสามสิบบาทเนี่ยครับ เอามาโปะหนี้ที่ว่าดอกเบี้ยเงินสูงๆ เก็บไว้โปะหนี้ และตัวอื่นก็จ่ายขั้นต่ำไปก่อน นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ